นี่คือสคริปต์ภาษาไทยสำหรับวิดีโอของคุณบนอุสคารับเดต ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่อุสคารับเดตแหล่งรวมข่าวสารรีวิวและอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหารถที่ใช่สำหรับคุณ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปชม Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า รถ เอ็ม พี วี รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีขั้นสูง และระบบขับเคลื่อนที่ประหยัดพลังงาน Nissan Serena เป็นที่นิยมในหมู่ครอบครัวมาอย่างยาวนาน และในรุ่นล่าสุดนี้นิสสันได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ในตลาดที่มีคู่แข่งอย่าง Toyota Voxy และ Honda Step ดับเบิลยู จี เอ็น รุ่นนี้จะสามารถครองใจผู้ใช้ได้หรือไม่ มาดูกันเลย Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ V-Motion ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวและล้ำยุคยิ่งขึ้น กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่เพื่อให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ส่งผลให้รถวิ่งได้อย่างมั่นคงและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ด้านข้างตัวรถยังคงรูปทรงแบบ เอ็ม พี วี ที่กว้างขวางแต่มีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น จุดเด่นของรถรุ่นนี้คือประตูสไลด์ไฟฟ้าที่ช่วยให้การเข้าออกสะดวกยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุ ด้านหลังมาพร้อมกับไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อกันทำให้ดูหรูหราและเป็นเอกลักษณ์ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความล้ำสมัยนิสสันได้ใช้วัสดุคุณภาพสูงและออกแบบแผงคอนโซลให้ดูเรียบหรูและใช้งานง่าย จุดเด่นของห้องโดยสารคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบ Nissan Connect เวอร์ชันล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสะดวกสบายยิ่งขึ้น มาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์พร้อมกับ Head-Up Display เอช ยู ดี ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้า ทำให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน พวงมาลัยดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและจับถนัดมือ ในเรื่องของความสะดวกสบาย Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเบาะที่นั่งแบบ Zero Gravity ซึ่งช่วยลดอาการเมื่อยล้าในระหว่างการเดินทางไกล แถวที่ สอง เป็นเบาะแบบกัปตันซีทอที่ให้ความสะดวกสบายระดับ First Class พร้อมที่พักแขนและที่รองขาปรับระดับได้ เบาะสามารถปรับเอนหมุนหรือเลื่อนตำแหน่งได้ตามต้องการ ส่วนเบาะแถวที่ สาม ก็มีพื้นที่กว้างขวาง นั่งได้สบายสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ และยังสามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วย ระบบปรับอากาศแบบ Tri-Zone Climate Control ทำให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งสามารถเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระนิสสันยังเพิ่มไฟ Ambient Lighting เพื่อสร้างบรรยากาศที่หรูหราในห้องโดยสารสำหรับความบันเทิงรถรุ่นนี้มาพร้อมกับจอหลังติดเพดานที่ช่วยให้เด็กๆ หรือผู้โดยสารตอนหลังสามารถเพลิดเพลินกับความบันเทิงระหว่างเดินทาง และยังมีระบบเสียง Bose Premium ที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดและเต็มอรรถรส ใต้ฝากระโปรงของ Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า คือระบบขับเคลื่อน e-Power Hybrid ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ให้ความรู้สึกเหมือนขับรถไฟฟ้า แต่ยังคงความสะดวกของเครื่องยนต์เบนซินไว้ ระบบนี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินเป็นตัวผลิตพลังงานไฟฟ้า และใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนล้อโดยตรง ทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นและเงียบมากกว่ารถไฮบริดทั่วไป เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ระบบ e-Pedal Mode ทำให้สามารถขับขี่แบบ One Pedal Driving ได้ ซึ่งช่วยลดการใช้เบรกและทำให้การขับขี่ในเมืองสะดวกขึ้น อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันอย่างมาก ถือเป็นหนึ่งใน เอ็ม พี วี ที่คุ้มค่าที่สุดในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ในด้านความปลอดภัย Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ProPilot สองจุดศูนย์ ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยควบคุมพวงมาลัย เร่งความเร็วและเบรกอัตโนมัติ Lane Departure Warning และ Lane Keeping Assist ช่วยป้องกันการออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ Adaptive Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติตามสภาพการจราจร Blind Spot Monitoring ตรวจจับรถในจุดอับสายตา Automatic Emergency Braking ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ Degree Camera System กล้องรอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการจอดรถ ทั้งหมดนี้ช่วยให้ Nissan Serena เป็นรถครอบครัวที่ปลอดภัยและน่าไว้วางใจที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด สำหรับราคาและการวางจำหน่าย Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะเปิดตัวในญี่ปุ่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางตลาดทั่วโลก โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นเสริม รุ่นท็อปที่มาพร้อมเบาะหนังซันรูฟและระบบความปลอดภัยขั้นสูงจะมีราคาสูงขึ้นแต่ก็ให้ความคุ้มค่าที่เหนือระดับ ดังนั้น Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับใคร ถ้าคุณต้องการ เอ็ม พี วี ที่กว้างขวางประหยัดน้ำมันและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะให้ความสะดวกสบายแบบรถตู้ ครบครันด้วยฟีเจอร์ไฮเทคและยังมีสมรรถนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าคุณต้องการตัวเลือกที่ราคาถูกกว่านี้ อาจต้องพิจารณา Toyota Voxy หรือ Honda Step ดับเบิลยู จี เอ็น แล้วคุณคิดว่า Nissan Serena สองพันยี่สิบห้า เป็น เอ็ม พี วี ที่ดีที่สุดในปีนี้หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอุสคาอัปเดตเพื่อรับข้อมูลอัปเดตรถยนต์ใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้า